สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้ามีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะเป็นรถครอบครัวนะคะ ราคาประหยัดนะคะเป็น Toyota Avanza ค่ะ เป็นเครื่อง 1.5G ปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ 6,000 ค่ะนานสูงสุดถึง 84 งวดหรือ 7 ปีเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะเอามาออกรถกับแหม่มนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้า และฝากช่องทางการติดต่อแหม่มนิดนึงนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับนะคะ Toyota Avanza รถคันนี้เป็นบอดี้สีดำนะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเลยสดๆร้อนๆนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ จะได้ในส่วนของทะเบียนรถ 2กไก่ดอเด็กค่ะ 8925 นะคะ ก็จะได้ในส่วนของทะเบียนนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ารถนะคะไม่มีรอยแตกค่ะตำหนิเลยนะคะในส่วนของไฟนะคะ รถสวยเป็นบอดี้เดิมๆนะคะ บอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นสีที่หายากค่ะ นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจรถครอบครัวประหยัดน้ำมันนะคะแหม่มแนะนำเป็นคันนี้ค่ะ พนักงานบริษัทนะคะ รายได้นะคะ 15,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ และได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ บอกเลยว่าใครซื้อไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันต่อนิดนึงในส่วนของไฟนะคะ ไฟข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะลูกค้าไม่มีรอยตำหนิค่ะ นี่เลยนะคะ และมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆบอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า เรามาดูกันต่อนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางค่ะ ยางคันนี้ค่ะจะได้เป็นของมิชลินนะคะ ลูกค้าดอกยางยังอยู่ครบเลย ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของกระจกนะคะ กระจกนะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ที่จับจะเป็นโครเมียมนะคะ รายละเอียดรถสวยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า รถสวยนะคะ แล้วก็เป็นรถเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโครเมียมของเขานะคะ ลูกค้ามีสัญลักษณ์ของ Avanza นะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ยางเป็นยางที่แบบใช้กันยาวๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยเป็นเครื่อง 1.5G นะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะได้เป็น LED นะคะ ลูกค้าและไฟทับทิมด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์อยู่ 1.5G ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นบอดี้เดิมๆนะคะ ติดสปอยเลอร์มาให้แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะบอกเลยว่ารถสวยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่ประหยัดเขาเรียกว่าอะไรเป็นรถที่ประหยัดไม่ค่าใช้จ่ายหรือ maintenance ไม่สูงมากนะคะ และเป็นรถที่พาครอบครัวด้วยนะคะ ไปไหนก็สบายนะคะ สามารถ บรรจุคนได้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเกือบ 10 คนเลยนะคะ มองหารถครอบครัวขนาดเล็กผ่อนต่อเดือนไม่แพง แนะนำเป็น Toyota Avanza คันนี้นะคะ รอบๆตัวรถสวยขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะคะ พาไปดูในภายในของตัวรถดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเนาะ ลืมบอกไปนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของภาษีพรบเรามีให้พร้อมแล้วนะคะ เปิดเข้ามาแล้วนะคะ รถคันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรคอนโซลของเขาตรงนี้นะ ผนังของเขาเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า ในส่วนของรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า นี่แหม่มให้ดูนะน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะจะเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาค่ะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตขึ้นไปในรถสักครู่นะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์คันนี้เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ฟังสบายๆด้วย CD USB นะคะ ลูกค้าแอร์ค่ะคอนโซลของเขาทั้งด้านบนเป็นสีดำเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ สะอาดด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้ Toyota Avanza คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ราคาอยู่แค่ 310,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะคะ พาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะลูกค้า ห้องผู้โดยสารค่ะ ขออนุญาตเปิดประตูรถสักครู่นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นรถเดิมๆค่ะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะผ้ายางมีให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะนี่ค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะสำหรับรถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ลูกค้านี่แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรานะคะขัดเบาะให้ใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตไปดูค่ะ ลูกค้าในส่วนของนี่เบาะหลังเลยนั่งสามารถนั่งกันได้ประมาณ 10 คนเนาะสำหรับรถคันนี้ครอบครัวใหญ่ก็สามารถพาลูกหลานนะคะพาไปเที่ยวได้เลยสำหรับ Toyota Avanza นะคะ ลูกค้าและนี่นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ร้อนแอร์เรามีให้อีกนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้เนาะผนังค่ะ ผนังนี่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการบุบนะคะ ลูกค้าหรือฉีกขาดนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับ Avanza รถคันนี้นะคะ ภายนอกก็สวยภายในก็ค่อนข้างที่จะใหม่กริบเลยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวประหยัดน้ำมันนะคะ ต้อง Avanza นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นอย่างไรกันบ้างคะเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะคะ พาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องค่ะเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์นะคะแห้งสนิทเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ บอกก่อนนะว่ารถคันนี้สวยจริงๆนะคะ รถเราไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานทั้งคันค่ะ สังเกตเลยเนาะทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ และมีแผ่นกันความร้อนให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามอกยังอยู่ครบค่ะ เดี๋ยวให้สังเกตรอยอาร์ตของเขานะคะ รอยอาร์ตนี่บอกเลยว่ายังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวค่ะ ไม่ขยับเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับน็อตนะคะ นี่นะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับ Toyota Avanza รถคันนี้นะคะ ลูกค้า นี่ให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วนะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ รอยคานทั้งสองข้างก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดเนี่ยที่อยากได้รถนะคะ ครอบครัว SUV นะคะ ราคาผ่อนไม่แพงแบบแนะนำเป็นคันนี้นะคะ ลูกค้า Toyota Avanza เป็นเครื่อง 1.5G ปี 2013 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 310,000 บาทค่ะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ 6,000 นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะสำหรับเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าเพียงคุณมีบัตรประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านค่ะ สลิปเงินเดือน 3 เดือนค่ะ หรือนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะข้าราชการออกได้ไหมนะคะ ออกได้ค่ะข้าราชการสามารถ เอสฟาสภายในวันนะคะ ลูกค้าหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ ตามเอกสารที่แหม่มแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะลูกค้าหรือนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะออกได้ค่ะขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนมีหน้าร้านนะคะ เพียงคุณมีทะเบียนบ้านค่ะ บัตรประชาชนค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถได้ไหมเป็นคำถามที่ฮิตมากเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ลูกค้าเพียงคุณอยู่ที่บ้านนะคะ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ขอให้คุณมีอาชีพชัดเจนนะคะ คนค้ำหนึ่งคนที่มีกรรมสิทธิ์ในโฉนดบ้านค่ะ มีงบดาวน์ 20-25%ค่ะสำหรับนะคะฝากช่องทางการติดต่อแหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ 080-403-0163 ค่ะ เบอร์นี้นะคะลูกค้าสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรแหม่มได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าเปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าตั้งแต่ 8 โมงครึ่งค่ะ ลูกค้าถึง 5 โมงเลยนะคะ ใครอยากมาดูรถนะคะ สามารถมา test ได้ทุกคันนะคะ รถครอบครัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ามี warranty ให้ด้วย 30 วันนะคะ รับรถไปนะคะ มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เรารับซื้อคืนนะคะ บริษัทเราเปิดมาทั้งหมด 22 ปีนะคะ การันตีนะคะ คุณภาพคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะ ได้รับรถไปนะคะลูกค้าไว้วางใจกับทางเพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาดูรถกับเรานะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อแหม่มนะคะ ตามช่องทางที่แหม่มให้เบอร์ไว้เลยนะคะ และช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้การ เพื่อนะคะลูกค้าแหม่มได้ลงคลิปอะไรนะคะลูกค้าสามารถติดตามนะคะ ในช่องของแหม่มคัดรถสวยได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือน August เดือนสิงหาคมนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ3วันสุดท้ายนะคะ จองวันนี้นะคะและรับรถนะคะแหม่มแถมนะคะ1น้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะคะบริการฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมงนะคะลูกค้า warranty 30 วันนะคะและประกันเครื่องเกียร์นาน 6 เดือนนะคะลูกค้าสำหรับใครที่มาออกรถกับแหม่มวันนี้นะคะ ถึงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มขออนุญาตฝากรถ Toyota Avanza 1.5G ปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทค่ะ รายได้ 15,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ของแหม่มด้วยนะคะ และวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลย แล้วพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้ สวัสดีค่ะ